ยาที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับคือช่วงระยะเวลาที่คุณแตงโมนิดาเคยเดินทางไปทานข้าว ที่เมืองปทุมนะครับในครัวบ้านตนิดแล้วก็เดินทางกลับ ไปที่นนทบุรีเข้ากรุงเทพมหานครแล้วก็ไปหล่นที่นนทบุรีเพราะมันมีสมมติฐานที่ว่า ถ้าสิ่งที่คนบนเรือโกหกล่ะ ถ้าสิ่งที่คนบนเรือกำลังทำอยู่แล้วกระบวนการไปถึงนู่นถึงนี่เป็นสิ่งที่เขาโกหกขึ้นมาล่ะหลักฐาน มันจะเชื่อได้ไหมนี่คือสิ่งที่สังคมและก็คนไทยตั้งคำถามกับเรื่องนี้เพราะว่าการออกมาอธิบายแต่ละรอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมันสร้างความสงสัยไงครับมันอธิบายแล้วมันไม่กระจ่าง อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะจบลงยังไงเราเนี่ยนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณแตงโมติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดว่าเรื่องนี้ผลที่สุดแล้วเนี่ยจะจบลงยังไงจะเป็นอุบัติเหตุเพราะไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วหล่นจริงๆตามที่เขาว่าไหมหรือจริงๆแล้วเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางกันแน่ครับ ฝั่งที่เรากำลังอยู่เนี่ยนะครับเรียกว่าฝั่งปทุมธานีฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งนนทบุรีมันเป็นรอยต่อของจังหวัดครับคาบเกี่ยวกันแรกเริ่มเดิมทีนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ได้ ถูกขุดขึ้นมาหลังจากที่มีอาจารย์ปานเทพแล้วก็คุณอัจฉริยะหรือคดีคุณแตงโมนิดาขึ้นมาอีกรอบ
ไปในข้างหน้าเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของผมส่วนตัวแต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ของ ข้าราชการ หลายหน่วยงานซึ่งจะมี จำนวนมากรวมทั้งคนบนเรือด้วย นะ ซึ่งต้องบอกว่า จะมีทั้งอดีตผบตรจะมีทั้งผู้ใหญ่นะครับเยอะแยะมากมายที่จะต้องถูกดำเนินคดี นะในข้างหน้า ดังนั้นการจำลองทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ จำลองแบบสนุกสนานหรือจำลองเพื่อหาแสงหรืออย่างไรแต่นี่คือเป็นการจำลองเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่ตำรวจทำมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรมันคือเรื่องความเท็จที่ไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้นจริงว่าน้องแตงโมจะเอาขาเข้าไปเสียบในใบพัดเรือสองขานะครับแล้วก็เกิดจากแล้วก็บาดแผลนี่เกิดจากใบพัดเรือโดยเอาคำพูดของนายแซนเนี่ยมาเป็นตัวตั้งในการทำคดีนะครับซึ่ง ผมยืนยันว่าการเดินมาที่กาบเรือด้านซ้ายเนี่ย มันเดินยากเดินลำบากเรือไปแล้วเนี่ยทำไมถึงมีเส้นผมสามเส้น ที่กาบเรือด้านซ้ายหนึ่งเส้นกาบเรือด้านขวาหนึ่งเส้นแล้วก็ในซอกเบาะที่นายแซนอ้างว่านายแซนนั่งหนึ่งเส้นนะครับ เรา จะบอกให้เลยว่า ปรากฏการณ์เรื่องเส้นผมเนี่ยเป็นปรากฏการณ์เหมือนคดีลุงพลที่ใช้เส้นผมสามเส้นในการเอาผิดลุงพล นะครับในคดีน้องชมพู่ซึ่งคนที่คิดเนี่ยเป็นบุคคลเดียวกันกับที่มีอำนาจในการสั่งการในการทำคดีทั้งสองคดีเกี่ยวพันต่อเนื่องกันนะครับ เรามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นกล้องวงจรปิดที่ตำรวจเนี่ยนะครับคนหนึ่งเนี่ยได้ให้ข้อมูลกับเราว่าในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีเนี่ยกล้องของวงจรปิดเนี่ยสามารถยืนยันได้เลยว่านายแซน ไม่ได้นั่งท้ายเรือตามที่ตำรวจกล่าวอ้างแต่อย่างใดนะครับ
ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ตั้งคำถามว่าอ้าวรื้อขึ้นมาเพราะมีประเด็นอะไร แรกเริ่มเดิมทีก็ความเอ๊ะก็เก็บไว้ในใจแต่แต่ ปอกับแซนนะครับที่ออกมาแถลงข่าว อยากจะบอกว่า ทำไมมันพูดมันไม่ตรงกับเมื่อสามปีที่แล้ว สามปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูในบทสัมภาษณ์ของคุณแซนที่ได้ให้สัมภาษณ์กับ พิธีกรในโหนกระแสมีการจำลองเหตุการณ์ท่าจงท่าจับว่าหล่นยังไงบ้าง ไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นที่คุณแตงโมเกาะเรือเอาไว้ถึงสิบวิ แต่คุณปอเนี่ยแถลงข่าวแซนก็นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยแหละครับ แตงโมเนี่ยเกาะเรือไว้อีกสิบวิ นั่นคือการจำลองเหตุการณ์ที่ถูกต้องตรงกับความเป็นจริงอ้าวทีนี้พอบอกว่าเกาะไว้สิบวิมันก็มีคำถามต่อมาสิเว้ยเฮ้ย แม่ เรือเนี่ยนะมันไม่ได้ลำใหญ่มาก มันเดินสิบวิเนี่ยคุณทำอะไรได้หลายอย่างมากตั้งแต่เฮ้ยหยุดเรือ มาช่วยกันสิ ไอโมมันจะหล่น มันทำได้หลายอย่างแต่เหตุการณ์เนี้ยไอ้สิบวิเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นทำไมตัวประจักษ์พยานโดยเฉพาะแซนถึงไม่เล่าเรื่องสิบวิ ปรากฏว่าวันนี้ผมไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ของช่องแปด คุณเมย์ชนิดนันก็สัมภาษณ์แล้วได้มีโอกาสโฟนอินถามไปถึงคุณแซนเลยคุณแอนก็ได้ได้ให้เกียรติรายการ ตอบคำถามก็มีการถามเรื่องสิบวิว่ามันยังไงแซนให้คำตอบว่า <coughs> จำไม่ได้ เลยแล้วก็แซนเป็นคนเห็นปอไม่ได้เป็นคนเห็นแต่ ถ้าเราไปดูคลิปอะ แซนกับปอนั่งข้างๆกันแล้วปอก็ชี้ว่าเนี่ยแตงโมจะต้องเกาะอยู่ตรงใกล้ๆกับใบพัดเรือเนี่ยสิบวินะถ้าจะจำลองเหตุการณ์ทีนี้มันก็เลยเป็นคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมเมื่อสามปีก่อนไม่เห็นได้ยินเรื่องสิบวิเลยแม้แต่อาจารย์โต้งเนี่ยนะ อาจารย์โต้งของม.รังสิตนะครับที่เป็นนักอาชญาวิทยาท่านก็บอกว่าเออผมก็เพิ่งได้ยินวันนี้แหละว่ามันมีเรื่องสิบวิเข้ามา กลายเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาทันทีครับว่า ตกลงแล้วเนี่ยพวกคุณเนี่ยห้าคนบนเรือเนี่ยนั่งเรือลำเดียวกันไหมทำไมคนนึงบอกสิบวิอีกคนนึงบอกสองสามวิมันเรือลำเดียวกันไหมเนี่ยมันเห็นจริงๆไหมเนี่ยหรือมันเป็นการให้การเพื่อเอาตัวรอดของแต่ละคน อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้แม้ว่าจะมีนำเป็นคดีที่มีการนำไปสู่ศาลแล้วก็ตามแต่ประชาชนก็ยังตั้งคำถามว่าคุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากการไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วหล่นลงมาจริงๆไหมเพราะถ้าจากการจำลองเหตุการณ์ของมิสแกนอ่ามิสแกนที่เขามาจำลองเหตุการณ์หลายๆคนเนี่ยนะครับ ภาพที่เกาะไป เกาะไปบนเรือแล้วก็จับขาคนบนเรือเพื่อจำลองว่าจะหล่นน้ำไปโดนใบพัดเรือหรือไม่ เราก็จะพบได้ว่าการแล่นเรือแต่ละรอบเนี่ยน้ำกระเพื่อมมาถึงตรงที่เกาะเนี่ยไม่เท่ากัน มันแสดงให้เห็นว่าเรือแต่ละลำที่วิ่งไปเนี่ยอาจจะไปเจอคลื่นในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งถามว่ามันมีคลื่นได้ยังไงเวลาเรือเราวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ย มันจะมีคลื่นครับ มันจะมีคลื่นเข้ามาแล้วพอเรือวิ่งสวนไปมันก็จะเกิดการโล้คลื่น จังหวะเนี้ยคุณแตงโมอาจจะหล่นก็ได้หรืออาจจะเป็นจังหวะที่เรือกระชากก็ได้มันเกิดขึ้นได้ อันนี้คือคำอธิบายนะครับนี่คือคำอธิบายนะแต่ที่เราสงสัยกันก็คือ ทำไมเขาถึงไปปัสสาวะตรงนั้นแล้วเขาถึงต้องหล่นลงไป มันจากที่มิสแกนนะเขาไปจำลองนะจากที่นางแบบเขาไปจำลองเหตุการณ์เนี่ย น้ำมันกระเพื่อมโดนโดนก้นด้วยอ่ะเออคุณผู้ชม ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่น้ำมันกระเพื่อมโดนโดนก้นด้วยอ่ะถ้าใครจะไปปัสสาวะท้ายเรือ มันจะฉี่ออกเหรอ เอาผู้ชายเนี่ยต่อให้มัน ผู้ชายเนี่ยเป็นนั่งอย่างนั้นน่ะมันฉี่ออกไหมผู้หญิงยิ่งมี bodysuit ด้วยที่ต้องล้วงต้องควักออกมาถึงจะปัสสาวะได้โดยที่ไม่เปื้อนยิ่งไปกันใหญ่ พอพูดออกมาแบบนี้คนก็เลยยิ่งไม่เชื่อใหญ่แล้วแถมยิ่งพูดปุ๊บคนก็ยิ่งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแม้แซนจะบอกว่านี่ไงมีอะไรเดี๋ยวไปดูในศาลเดี๋ยวไปดูในศาลแต่แซนแซนก็ต้องอธิบายให้สังคมเข้าใจนะว่าเพราะแซนเนี่ยเป็นประจักษ์พยานที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้แต่เป็นตัวละครที่ชี้ชัดได้ว่าเรื่องเกิดอะไรขึ้นมาบนเรือบ้าง เรื่องนี้นะครับก็ยังไม่จบเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเอาการจำลองเหตุการณ์ไปยื่นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อพิจารณารื้อคดีคุณแตงโมขึ้นมาแต่ไม่ได้ไปรื้อในคดีส่วนว่าเป็นคดีฆาตกรรมนะไปรื้อในส่วนของว่าเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับ ดำเนินคดีของคุณแตงโมไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องไปดูกันว่ามีตรงส่วนไหนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คือสังคมเนี่ยนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเชื่อว่าคดีคุณแตงโมเนี่ยไม่ใช่คดีอุบัติเหตุ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คิดว่า เป็นไปตามที่ตำรวจสรุปอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องความเชื่อในสังคม มันเป็นเรื่องความเชื่อเราก็ต้องมาหาหลักฐานพิสูจน์กันว่าคุณแตงโมนิดาเนี่ย เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจริงไหมก็ต้องรอคำตัดสินคดีที่มีการต่อสู้คดีกันอย่างเต็มที่ของคุณแซนกับทางของอัยการด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลักฐานสำคัญที่จะบอกได้ว่าใครเป็นคนทำให้คุณแตงโมเสียชีวิตก็คือคนบนเรือเรากำลังมาร่วมกันจับผิดคนบนเรืออีกรอบหนึ่งเพราะมันมีสมมติฐานที่ว่า ถ้าสิ่งที่คนบนเรือโกหกล่ะ ถ้าสิ่งที่คนบนเรือกำลังทำอยู่แล้วกระบวนการไปถึงนู่นถึงนี่เป็นสิ่งที่เขาโกหกขึ้นมาล่ะ หลักฐาน มันจะเชื่อได้ไหมนี่คือสิ่งที่สังคมและก็คนไทยตั้งคำถามกับเรื่องนี้เพราะว่าการออกมาอธิบายแต่ละรอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมันสร้างความสงสัยไงครับมันอธิบายแล้วมันไม่กระจ่าง อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะจบลงยังไงเราเนี่ยนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณแตงโมติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดว่าเรื่องนี้ผลที่สุดแล้วเนี่ยจะจบลงยังไงจะเป็นอุบัติเหตุเพราะไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วหล่นจริงๆตามที่เขาว่าไหมหรือจริงๆแล้วเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางกันแน่ครับ